สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชนอาข่าลาวเหนือครับ วันนี้เราจะเดินทางมาที่สวนยางพารา กำลังเดินขึ้นไปครับ มาปาดยางมาเก็บยาครับ ตอนนี้มากันสองคนตอนนี้ก็ ตอนเย็นประมาณ สิบห้านาฬิกาแล้วครับตอนนี้กำลังเดินไป ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปชม ดูข้างหน้าว่า เราจะได้ใช้เวลากี่โมง และวิธีการปาดยางหรือกรีดยางของ คนดอยเหมือนกับคนในเมืองไหม เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันเลยครับ นี่ครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเดินไปเดินขึ้นไปเขา ไปกับภรรยาครับ สองคน ไปด้วยกัน กำลังเดินไปเพราะว่า ถนนไม่ถึงไม่ถึงครับ ถนนไม่ถึงเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการวางแผน เหมือนกับคนสมัยนี้ครับเพราะว่า ปลูกยางพารามันก็ถี่เกินไปไม่ไม่จงไว้ หรือไม่เผื่อไว้สำหรับ การเห็นถนน ก็เลยยากครับต้อง ขึ้นไปเดินขึ้นไปแล้วก็ อ่าเวลาเวลาเก็บ กู้ยางพารา ก็แบกลงมาครับ แบกลงไปแล้วก็เดินลงไป ให้ไปถึงบทที่เราจะจอด รถมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นก็ ตามมอเตอร์ไซค์กลับไป แล้วตอนนี้ใกล้จะถึงสวนแล้วครับ เราเดินขึ้นไป เนี่ย เนี่ยคือบทเรียนว่า ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องวางแผนให้ดีๆเพื่อ อ่าไม่ลำบากแบบนี้ครับ ไม่ได้ วางแผนตั้งแต่แรก สมัยก่อนเนี่ย ลุงพ่อลุงปู่เขาปลูกไว้เนี่ยเนี่ย ก็เลย อ่า ลำบากนิดนึง ต้องเดินมาถึงแล้วครับ นี่แหละ นี่คือเขตแดนครับเส้นทาง เส้นทางนี้คือเขตแดน เนี่ยเส้นทางนี้คือเขตแดน ฝั่งนี้อีกของ เจ้าของหนึ่ง และเป็นของของของเราครับฝั่งไหน เริ่มต้นจุดนี้ ต้นนี้ ไป นะฮะ โอเคเราไปปาดกันเลย นี่คือวิธีการกรีดครับ โอ้ แบบนี้โอเค เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ครับ เราลำยันมันก็ไหลลงมา ไปต่อตัวที่สอง นี่ครับ นี่ โอเคแป๊บเดียวก็เสร็จนะ แต่คนที่ช้าเนี่ยโอ้ ต้องใช้เวลานานสมควรมากเลยครับ แต่คนที่เร็วเนี่ยไม่ถึง สิบห้าวิ เนี่ยไม่ถึงสิบห้าวิก็เสร็จแล้ว สิบหรือสิบสองวิหรือสิบวิ เนี่ย ชั่วโมงละ อ่าถ้าเราไล่ ตัวละ สิบวิก็เออยี่สิบวิก็สามต้นต่อนาทีครับ หนึ่งชั่วโมงก็สองร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งชั่วโมงก็ประมาณสัก คูณเอาแล้วกันครับ เนี่ย เร็วมากเลย เพื่อให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั้งหลายดูครับเวลาเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับช่องเชนอาข่าลาวด้วยนะครับนี่คือวิถีชีวิตของคนบนดอย นะครับนี่ดูสิครับ ข้างล่างเนี่ยมันมีป่าไม้มันมีหลายชนิดเลยนี่คือป่าห่วงห้ามครับไม่ให้ใครตัดไม้ ห้ามไว้แบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับ โอเค นี่คือสวนยางพาราครับ ตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกา โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรา จะใช้เวลากี่ชั่วโมงในการกรีดยาง เดี๋ยวติดตามกันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนี่ดูดิ ข้างข้างล่างนั้นก็มันเป็นต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยป่าครับนี่ มีหนอด้วยนี่เขาเป็นหนอหวานต้นกล้วยมันมีสัตว์ป่านะครับ เวลาขึ้นมาบนดอยแบบนี้ก็ ลมเย็นๆครับบรรยากาศดีมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตอนที่เราจะเสร็จนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อ สนับสนุนให้มีแรงกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับนั่นคือ อ่าส่วนที่พักครับเวลาฝนตกก็จะเข้าไปพักที่นั่นครับเพื่อไม่ให้ อ่าตากฝนนะเวลาช่วงเวลาฝนตกนะ โอเคบ๊ายบายครับ สวัสดีครับตอนนี้เพิ่งเสร็จแล้วเอาดูสิจริงอ่ะ ผมก็พอ ฮะ ตอนนี้เพิ่งเสร็จครับสองทุ่มแล้ว ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่าเกือบเกือบสามชั่วโมง อ่าต้นยางพาราประมาณ หนึ่งพันกว่าครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยประมาณนี้แล้วนี่ กล้องมามั่วๆครับ เนี่ย โอ้ไม่เห็นไม่เห็นเพราะมันมืดไม่มี อันนั้น กำลังจะเดินทางกลับบ้านครับ รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างหน้านี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า